เภเเหต่มายะที่สัญญาปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุเยตังป็นานตุสภเอุปริมายะที่สัญญาปุริสาเวลาพยาประชานิคาสุขคตังป็นานตุสภเเปุระติมายะที่สัญญาอริยาเวลาพยาประชานิคาสุเคตังป็นฐานตุสภเเปัจิมายะที่สัญญาสภเเิปัจิมายะที่สัญญาอริยาเวลาพยาประชานิคาสุขคตังป็นานตุ สัพเพอุตรายะที่ใส่ยาอริยาเวลาพียบประชานิคาสเกียตังเป็นฐานตุสัพเพยักขินายะที่ใส่ยาอริยาเวลาพียบประชานิคาสเกียตังเป็นฐานตุสัพเพปุระทิมายะอนุทิ่ใสอนุที่ใสยาอริยาเวลาพียบประชาสุเกียตังเป็นฐานตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสใสยาอริยาเวลาพียบประชานิคาสเกียตังเป็นฐานตุสัพเพอุตรายะอนุทิสใสยาอริยาเวลาพียบประชานิคาสเกียตังเป็นฐานตุสัพเพยักขินายะอนุทิสใสยาอริยาเวลาพียบประชานิคาสเกียตังเป็นฐานตุ สเีติมายาที่สายญาริยาเวลาพยาปัญญานิค้าสุขีอันดงไม่หันตุสเพปริมายาที่สายญาริยาเวลาพยาปัญญานิค้าสุขีอันดงไม่หันตุสเพปุรัติมายาที่สายญาริยาเวลาพยาปัญญานิค้าสุขีอันดงไม่หันตุสเพปจิมายาที่สายญาริยาเวลาพยาปัญญานิค้าสุขีอันดงไม่หันตุสเพอุตรายาที่สายญาณิยาเวลาพยาปัานิค้าสุขีอันดังไม่หันตุสภีตะเคียนายาที่สายญาณิยาเวลาพยาปัานิค้าสุขีอันดังไม่หันตุ สเพปุรัทิมายะอนุท well, ิสัยะอนาริยาเวลาพยาประชานิคาสเกีอาจาังเป็นแห่งตุสเพปัติมายะอนุทิสัยะอนาริยาเวลาพยาประชานิคาสเกีอาจาังเป็นแห่งตุสเพอุตรายะอนุทิสัยะอนาริยาเวลาพยาประชานิคาสเกีอาจาังเป็นแห่งตุสเพดักขินายะอนุทิสัยะอนาริยาเวลาพยาประชานิคาสเกีอาจาังเป็นแห่งตุสภพเห็นทิมายะทิสัยะอนาริยาเวลาพยาประชานิคาสเกีอาจาังเป็นแห่งตุสเพ เพียริมายะที่สายนาริยาเวลาภาปญปชานิคาสุขีอัตตังเป็นฐานตุสะพพอุปริมายะที่สายนาริยาเวลาภาปญปชานิคาสุขีอัตตังเป็นฐานตุสะพพยุปนิมายะที่สายญาเทวาเวลาภาปญปชานิคาสุขีอัตตังเป็นฐานตุสะเพีุปจิมายะที่สายญาเทวาเวลาภาปญปชานิคาสุขีอัตตังเป็นฐานตุสะเพีอุตรายะที่สายญาเทวาเวลาภาปญปชานิคาสุขีอัตตังเป็นฐานตุสะเพีตะกินายะที่สายญาเทวาเวลาภาปญปชานิคาสุขีอัตตังเป็นฐานตุ สภีปุรัายนุทิสยเทวาเวลาพิาปานกาสเกตังเป็นนตุอภปัชิมายนุทิสัยะเทวาเวลาพิาปาในกาสเกีังเป็นนตุสเพอุตลายะนุทิสยะเทวาเวลาพยาปัานกาสเกอตังเป็นานตุสภทักขินายะนุทิสยเทวาเวลาพิาปานกาสเกัตังเป็นันตุ สภีเหตุที่มายาที่สายยาเทวาเวลาพยาปัญชานิคาสคีแอดังเมหันตุสเพอุปนิมันยาที่สายยาเทวาเวลาพยาปัญชานิคาสคีแอตังเมหันตุสภพปุรัติมายะที่สายยาบรรณาเวลาพยาปัญชานิคาสคีแอดังเมหันตุสเพปัชิมายะที่สายยาบรรณาเวลาพยาปัญชานิคาสคีแอดังเมหันตุสเพอุตรายะที่สายยาบรรณาเวลาพยาปัญชานิคาสคีแอดังเมรานตุ สร like ักกีนายาที่สยามนรูสาเวลาพยาประชานีคาสขีอัตนางป็านถูกสพพประดิมายาอนุที่สญยามนุูาเวลาพยาประชานีคาสขีอัตนางเป็นานถูกสปชิมายาอนุที่สัญามนรูสาเวลาพยาประชานีคาสขีอัตนางป็านถูกสเพอุตรายาอนุที่สัญามนุาเวลาพยาประชานีคาสขีอัตนางเป็านถูกสภีทักกีนายาอนุที่สัญามนุาเวลาพยาประชานีคาสขีอัตนางป็านถูก ทัพพีเหติมัยยะทิสยะมุนิสาวิราภิโยปจายนีคาชิกิอาจารย์มหาตุทัพพีอุปนิมายะทิสยะมุนิสาวิราภิโยปจายนีคาชิกิอาจารย์มหาตุ สพปฏิมาญที่สายวิริปาติการเวลาพยาประชานิการสุเกอย์ลันกสเพปฏิมาญาที่สายวินิปาติการเวลาพยาประชานิการสเกอย์มหันถุกสเพอุตรายาที่สายาวินิปาติการเวลาพยาประชานิการสเกอจย์หันถุกสเพอุตระาทีสยาิที่สยวิริปาติการเวลาพยาประชานิการสุเกะอัย์มลันกสภทักขาทักขินยาที่สายวินิปัติกาเวลาพยาประชานิการสเกะอัารย์ลันถุกสภ์ปิมาญาที่สายวินิปาติกาเวลาพยาประชานิการสุเกยลันสปฏ ยาวุิปติกาเวลาพยาประชาในค้าสเกังนันตุสเพลตระยานุทีสายยาวุิปิกาเวลาพยาประชาในคาสเกยังมนันตุสเพทักนายานุทีสายยาวุิปติกาเวลายาประชาในคาสเกลังมนันตุสเพลเหมายาที่สายยาวุฒิปิกาเวลาาประชาในคาสเกยังมนันตุสเพลปนิมายาที่สายยาวุิปติกาเวลาพาประชานคาสเกลังนันตุ อิเมหิทาสากาลิหิติสาพจนามิตาจิตโตมุติสัพเพสังสตานังปีระนังวัชตวะปีระนายะอุปาคาตังวัชตวะอับุปาคาเตนะสันตาปังวัชตวะสันตาสันตาเปนะปาริยาทานังวัชตวะปาริยาทานีนะวิหิจังสัจจิตวะอวิหิสายะสัพเพสตาอเวรีนุหนตุมาเวรินุสุขีนุหนตุมาทุกขีนุสุขีตาหนตุมาทุกขีตาติอิเมหิอตหากาลิหิสเพสตาเมตายาติเมตัง เมตาตังธรรมังเจตยะติติตเจตุสัพพยาปาทะปาริยุทธานีหิมิุจจะติติวิบุตติเมตตาจตเจโตมุติจาติเมตตาเจโตมุติเมตตาพรหมวิหาระภาวนานิสิตาบทที่สิบเก้าเทวดาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจินิทุกขะพญาปัตตาจินิพญาโสกปัตตาจินิโสกหุนตุปบสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจามีิสัมปะทังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพภะสัมปัส ติสิทธิยาทานังท่าทนตุสัตทายาสีรังละคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัดชั้นตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะ้นละคันบรรณามิสัพโสสัพเพพุทธาภระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะ้นละคันบรรณามิสัพโส สพีพุทธาพรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจะเจชนะระกขันมณามิสาปโสสภีพุทธาพรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจะเจชนะระกขันมณามิสโสโสสภีพุทธาพรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจะเจชนะระกขันมณามิสาปโสสภีพุทธาพรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจะเจชนะระกขันมณามิสโสโสสภีพุทธาพรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจะเจชนะระกขันมณามิสาปโสสภีพุทธาพรลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนาจะเจชนะระกขันมณามิสโสโส ส ais, letter. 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 ุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันตชนะแล้วขันามิสสะโสสุทธาพรัปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานัติชนะลัขันธมิสสะโส ด้วยรนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอละรูปภาพแห่งความเพียรและน,นิสงส์แห่งการบูชาพระตาตรนาตายด้วยการสวดสยายทายาบทสวดมนต์พระสูตรภาพรปริตและพระครรานเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าพู้ทั้งจเจริญทางทางลูกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมาเหล่านี้เมื่อนองโมทานานแล้วปรดอนุโยพรให้แก่ข้าพเจ้าและพระถกมงคลพระปิตา้าสตีเหลือญาสตีเหลือไมครูหกแปด ะราจะจมาถูกมงคนอังโงที่ทำิ่สร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแ่งพร,พรังงานดวงจ์สำเร็จศักดิ์ทธุกประการเทน